คุณขอเบอร์โทรแล้วลูกค้าไม่ให้จะทำไงคุณถึงสามารถปิดการขายได้ครับ ผมรู้นะฮะว่าการที่คุณอยากได้เบอร์โทรลูกค้าว่าการที่คุณมีเบอร์โทรลูกค้าเนี่ยคุณปิดการขายได้ง่ายกว่า อย่างน้อยเนี่ยมันปิดการขายได้ง่ายกว่า inbox เพราะอะไรครับเพราะคุณสามารถโทรตามได้ถูกปะถ้าเกิดคุณปิดการขาย inbox เนี่ยลูกค้าหายไปคุณโทรตามไม่ได้ ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดมองในมุมลูกค้าการให้เบอร์โทรคุณเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเขาไม่สงบสุขครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณโทรมาแล้วคุณปิดการขายไม่ได้เดี๋ยวที่นั่งคุณโทรใหม่เดือนหน้าคุณโทรใหม่คุณโทรมาเรื่อยโทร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 มาเรื่อยจนเขารำคาญครับถ้าเกิดเป็น inbox เนี่ยถ้าเขารำคาญคุณเขาก็แค่ ปิดคุณไม่ให้คุณสามารถส่งข้อความอะไรเขาได้ ดังนั้นเนี่ยการที่ลูกค้าไม่ให้เบอร์โทรเนี่ยมันเกิดจากกลัวคุณจะไปปิดการขายเขาครับ ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังเคสนะฮะผมเคย สนใจเรื่องของการสร้างบ้านนะครับอยู่ช่วงหนึ่งที่อยากอยากจะกำลังจะสร้างบ้านเนี่ยนะครับผมก็เลย search ไปดูแล้วก็มีแบบบ้านสวยๆหลายแบบเลยนะครับผมก็ถ่ายให้ดูว่ามีมีแบบนี้นะฮะ ตกแต่งออกมาแล้วสวยแบบนั้นแบบนี้ ผมอยากจะรู้ครับว่าไอ้บ้านที่เป็นตัวอย่างบ้านที่เขาโชว์ให้ดูที่เขาเคยไปทำบ้านคนอื่นแล้วเนี่ยนะฮะสเปคแบบนั้นเป๊ะเลยเนี่ย ต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่เอาแบบนั้นเป๊ะๆเลย ปรากฏว่าถามไปเท่าไหร่ครับไม่ยอมบอกครับพยายามจะหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายแล้วก็จะพยายามดึงเบอร์โทรมาให้ได้ ซึ่งยิ่งยิ่งคุณพยายามไม่บอก ยิ่งคุณพยายามจะจิกเอาเบอร์โทรลูกค้า ลูกค้าก็จะยิ่งไม่ให้ครับเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าคุณไม่ได้มาเพื่อช่วยเขาการที่คุณจะมาจิกเอาเบอร์โทรเขาคือคุณจะเอาไปเพื่อขายของเขาคุณไม่ได้มาเพื่อช่วยคุณไม่ได้มาเพื่อแก้ปัญหาคุณไม่ได้มาเพื่อช่วยผมออกแบบบ้านที่ผมอยากได้ แต่คุณจะมาเพื่อจะโทรจิกยังไงให้ผมเสียตังค์ครับนี่คือนี่คือเหมือนคุณกำลังตีแบตคนละฝั่งกับลูกค้าแล้วนะลูกค้าจะถามเออถ้าบ้านแบบนี้ต้องทำยังไงมียังไงนี่ก็จะพยายามนะครับบอกนิดนึงขอเบอร์โทรบอกนิดนึงขอเบอร์โทรบอกนิดนึงขอเบอร์โทรบอกเออผมไม่ค่อยสะดวกฮะพิมพ์ในนี้ขอเบอร์โทรแล้วกันขอเบอร์โทรแล้วกันจนกระทั่งผมจะเป็นต้องบล็อกไปคุณเห็นไหมแต่วิธีการถูกต้องคืออะไรครับวิธีการถูกต้องคือคุณควรจะให้ข้อมูลของลูกค้าไปก่อนลูกค้าต้องการลูกนี้ให้ข้อมูลลูกค้าลูกนี้ให้ข้อมูลแล้วจังหวะไหนขอเบอร์ครับจังหวะที่คุณให้ข้อมูลลูกค้าเยอะไปมหาศาลแล้วครับแล้วคุณบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้าโทรคุยจะสะดวกกว่าเพราะว่าพิมพ์อธิบายมันยาวครับ อย่างเงี้ยลูกค้าจะให้เพราะรู้สึกแล้วว่าคุณมาเพื่อช่วยเขา คุณไม่ได้มาเพื่อจะขายของแน่นอนฮะคุณจะต้องปลดล็อกว่าเอ้ยมาคุยกันก่อนซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ดังนั้นเนี่ยเข้ามาคุยกันก่อนลองมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างลองมาดูว่า แบบบ้านนะฮะแบบนี้จะเหมาะกับที่ดินไหมนะครับเนี่ยแบบนี้ถึงจะถูกต้องครับคือให้คุณเริ่มต้นเป็นฝ่ายเดียวเขาก่อนให้คุณเริ่มต้นมาเพื่อช่วยเขาก่อนไม่ใช่คุณจะกักทุกอย่างเอาไว้แล้วก็รอเบอร์โทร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 อย่างเดียว นะครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้เบอร์โทรลูกค้าคุณต้องให้ใจลูกค้าก่อนคุณต้องให้ข้อมูลเขาและทำเหมือนกับว่าคุณจะช่วยเหลือเขาจริงๆนะ เขาอยากรู้ข้อมูลอะไรก็บอกเขาที่เราสามารถบอกได้นะครับขณะนี้เป็นแบบนี้นี้แล้วถึงจะขอเบอร์โทรในขั้นตอนสุดท้ายครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ